ครับ
สวัสดีค่ะ
ร้อยคน เป็นยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
เออน่าจะไม่ตื่นเต้นนะเพราะว่าเห็นแบบ โอ บี พี คือผมต้องบอกก่อนครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านครับผมพยายามติดต่อน้องเอเชียวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ แล้วแบบว่าแจ้งมาตลอดพี่พี่เจมส์ครับพอดีหนูติดประชาสัมพันธ์ติดนะครับวันนี้เรามีคนดูนะครับไลฟ์ของเราสามร้อยคนมีทั้งคนใหม่คนเก่านะครับรวมไปถึงสมาชิกที่ยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวindeem กับเราคือกำลังมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจindeem อยู่นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักน้องเอเชียเป็นอย่างดีแต่ว่าวันนี้มีคนใหม่ด้วยอยากจะให้น้องเอเชียเนี่ยแนะนำตัวเองให้กับพี่ๆสมาชิกที่รับชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ได้รู้จักนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่เจมส์แล้วก็สวัสดีพี่ๆทางบ้านด้วยนะคะ เอเชียกมลลักษณ์อัคลังนะคะ ตอนนี้เอเชียอายุ สิบแปด ปีนะคะ กำลังศึกษาอยู่มัธยมปลายที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้เอเชียดำรงตำแหน่ง
อืม
Executive นะคะ มีรายได้รวมๆประมาณ เจ็ดแสน บาท แต่ว่าถ้ารวมๆทั้งครอบครัวก็ประมาณ สองล้านบาทนะคะทำindeemภายใน หนึ่ง ปีค่ะหนึ่ง
อื
ปีครบพอดีค่ะ
ม เป็นยังไงบ้างครับอายุสิบแปดปีใช้คำว่าเป็นนักเรียนมัธยมถูกไหมตอนนี้อยู่ม หก ใช่ไหม
ค่ะ
ทำ indeem มาหนึ่งปีรายได้
ค่ะ
รวมทั้งครอบครัวสองล้านบาทแสดงว่าครอบครัวนี้ทำทำindeemทั้งครอบครัวเลย อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแขกรับเชิญของหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมก็จะถามว่าก่อนที่จะมาทำindeemนะครับพี่ทำอาชีพอะไรมาพี่
ใช่ค่ะ
ทำธุรกิจอะไรมาแต่น้องเพิ่งจะม หก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมถามคงจะถามว่าก่อนหน้านี้ไปเรียนโรงเรียนอะไรมา <laughs> โอเคคือน้องเนี่ยอายุสิบแปดนะผมยังทึ่งอยู่เลยตอนที่แบบโห หนึ่งปีกับตำแหน่ง Executive รับไปแล้ว เจ็ดแสน ทั้งครอบครัวสองล้านอายุสิบแปดปีตอนผมอายุสิบแปดนี่ผมรู้สึกว่าผมยัง เล่นเตะบอลกับเพื่อนอยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในวัยรุ่นที่ว่าเป็นว่าที่มนุษย์เงินล้านเป็นว่าที่อายุน้อยร้อยล้านของจริงนะครับอยากจะถามน้องเอเชียครับว่า สิ่งที่หลายๆคนอยากรู้คือมารู้จักธุรกิจindeemได้ยังไงครับ
ค่ะคุณแม่ของเอเชียเนี่ยเริ่มรู้จักกับindeemก่อนนะคะ ก็คือ คุณแม่ของเอเชียเนี่ยเป็น เอฟ ซี คุณก้องอายุน้อยร้อยล้านอยู่แล้ว ก็เลยเห็นจาก พี่เนโค้ชเนนะคะ โพสต์เฟซประชาสัมพันธ์เนาะ
ครับ อืม
ก็คือรู้จักไม่ได้รู้จักกันผ่านทางยิงเพจอะไรนะคะ ก็คือคุณแม่กับพี่เนเนี่ยซื้อขายเพชรด้วยกันทาง Facebook นะคะ ก็เลยเห็นพี่เนโพสต์ คุณแม่ก็เลยเข้าเข้าไปทักถามว่าคือธุรกิจอะไร เพราะว่าคุณแม่เห็นว่าคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยลงมาเป็นประธานบริษัท คุณแม่ก็เลยคิดว่า แล้วถ้ามันเป็นธุรกิจเครือข่ายนะคะ เอ่อก็คงจะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าที่อื่นแน่ๆ เพราะว่า เพราะว่าคุณแม่ถ้าถ้าคนที่ยังไม่เข้าใจในคำว่าเครือข่ายกับ ไม่ไม่เคยเข้ามาศึกษาในเครือข่ายก็คงจะคิดว่าเป็นแชร์ลูกโซ่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่เจมส์
อืมอืมครับ
คุณแม่ก็เลยเอ่อเข้ามาอยากมาศึกษาระบบว่าทำไมพี่ก้องถึงมาเป็นประธานบริษัทมันต้องมีอะไรดีแน่ๆคุณแม่ก็เลยสมัครเข้ามา
อืม
สมัครเข้ามาปุ๊บแล้วก็ลงรหัสให้เอเชียกับพี่ชายนะคะคุณพี่ชายของเอเชียสองรหัสซ้ายขวาของคุณแม่
อืม ครับ อืมครับ
ค่ะตอนนั้นที่สมัครเข้ามาเป็นไซส์ L นะคะยังไม่มี แอล พี เอฟ ค่ะ
อืมอืมครับ
ค่ะแรกๆเอ่อเอเชียกับพี่ชายก็บอกคุณแม่อยู่ว่าแบบเออระวังโดนหลอกนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามนะคะก็ดูเฉยๆไม่ไม่ได้ไม่ก็ดูดูว่ามันทำได้จะแบบจะได้จริงไหม
อื ม ครับ ครับ
แต่พอเอ่อเอเชียเริ่มเห็นว่า เอ่อเอเชียมีตังเข้าในบัญชีทุกวันศุกร์ของทุกอาทิตย์เชียก็เลยเข้ามาเรียนรู้ในระบบ
อืม ครับ อืม
งานเรียนรู้ในห้อง
ครับ
Hero Online นะคะ
อืม
ก็เลยศึกษาดูระบบว่าระบบนี้มันสุดยอดจริงๆแล้วก็เป็นงานที่ น่าจะ ถูกกับเอเชียค่ะที่แบบเราสามารถทำกับมือถือได้นะคะแค่เรามีมือถือค่ะ
อืม อืม ก็คือเรียกได้ว่าคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องเอเชียเนี่ยเป็นแฟนคลับของคุณก้องอัครนิพนธ์อยู่แล้วทีนี้ก็เลยสนใจว่าคุณก้องเนี่ยเป็นคนที่นำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
ใช่
คุณก้องมาทำธุรกิจด้วยตัวของคุณก้องเองเนี่ยธุรกิจนี้มันจะต้องมีอะไรมันจะต้องน่าสนใจแล้วพอปรากฏว่าพอมาทำindeem แล้วมันสร้างรายได้ได้จริง บวกกับแนวทางในการดำเนินธุรกิจที่เป็นธุรกิจออนไลน์สามารถใช้มือถือซึ่งซึ่งผมต้องบอกกันว่าในในในวัยของน้องเอเชียเนี่ยเป็นวัยที่ ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าใช้โทรศัพท์มือถือใช้สื่อออนไลน์ใช้อินเทอร์เน็ตกันเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากในการทำธุรกิจออนไลน์บวกกับว่าแนวทางมันตอบโจทย์ด้วยเพราะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่ ทุกบ้านเนี่ยจะต้องผ่านเรื่องของธุรกิจเครือข่ายมา เกือบจะทุกบ้านที่จะต้องมีการแบบได้รับการเชิญได้รับการชวนจากธุรกิจเครือข่ายไม่แปลกครับที่จะมองว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่าดังนั้นอันนี้คือโอกาสที่ดีแล้วคือตัวอย่างที่ดีมากๆถ้าอยากรู้ก็มาศึกษา นะครับน้องเอเชียได้ศึกษาแล้วปรากฏว่าสร้างรายได้ได้จริงด้วยนะครับทีนี้เนี่ย เราไม่เราเรารู้ที่มาแล้วว่าน้องเอเชียมารู้จักindeem ได้ยังไงแต่ทีนี้การที่เป็นเด็กมัธยมเป็นนักเรียน แล้วมาทำธุรกิจindeem ได้เติบโตในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีน้องเอเชียมีการแบ่งเวลายังไงบ้าง ในเรื่องของการเรียนในเรื่องของอ่าการทำธุรกิจมีการแบ่งเวลายังไง
ค่ะเอเชียก็เอ่อคือธุรกิจของ indeem ของเราเนี่ยก็คือทำเราเรียนศึกษาแค่ช่วงเย็นก็คือเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็คือไม่กระทบกับการเรียนไม่กระทบกับอาชีพไหนๆเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เอเชียก็ใช้เวลาที่หลังเลิกเรียนเนี่ยมาเรียนมาศึกษานะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเรียนออนไลน์นะคะเอเชียก็มีโอกาสได้
อืม
สามารถพูดคุยกับทีมสามารถดูคลิป ในระหว่างวันได้เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านนะคะพี่เจมส์
อืม ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ที่ตอนเนี้ยโควิดทำให้เราต้องเรียนออนไลน์ แล้วโควิดเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราสนใจมาทำธุรกิจป่ะ
ใช่ ยังไม่ไม่เชิงค่ะเพราะว่าเอเชียคิดว่า ถ้าแรกๆเอเชียคิดว่า ยังตัวเองน่าจะยังไม่ได้ต้องแบบทำงานในอายุเพียงเท่านี้ไม่คิดว่าจะมีงานไหน
อ่าหมายถึงว่าอายุเรายังน้อยอยู่เรายังไม่ต้องทำงานก็ได้
สุด ใช่ค่ะน่าน่าจะยังไม่มีงานไหนที่มันตอบโจทย์ในตอนนี้ค่ะ
อ่า อื ม แต่ว่าพอมาทำปุ๊บเนี่ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยาก แล้วมันก็สร้างรายได้ได้ด้วย ก็ก็ทำทีเนี้ย จริงจังกับธุรกิจ indeem หรือว่า เรามีแผนที่จะทำธุรกิจ indeem ในอนาคตยังไง
ค่ะเอเชียอยากที่จะจริงจังมากๆจริงจังมากๆเลยค่ะในธุรกิจ indeem ก็คือเอเชียอยากที่จะประสบผลสำเร็จในธุรกิจ indeem มีเงินไหลเสถียรนะคะก็คือ passive income ใน
อืม อืม
indeem เลย
ครับ
จบคือก่อนจบมหาลัยเอเชียอยากที่จะแบบไม่ไปสมัครงานที่ไหนนะคะขอแบบ
อืม
มีเงินไหลเสถียรแล้วเราเอารายได้จากที่เราได้จาก indeem เนี่ยมาเป็นลงทุนในธุรกิจเล็กๆที่
อืม
เราอยากทำธุรกิจที่เราอยากที่เราชอบเช่นแบบ
อืม
ไม่ต้องหวังผลกำไรมากแต่ว่าเป็นทุกงานที่เรารักงานที่เราชอบแบบเช่น
อืม
เปิดคาเฟ่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
ครับ อ๋อ ก็คือมอง คือคือผมต้องถามอย่างนี้ เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ในช่วงที่ม .หก สำหรับใครที่ อ่าอาจจะยังไม่เข้าใจคือม .หก เป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือต้องต่อมหาลัยต้องอ่านหนังสือแล้วก็บวกกับเป็นช่วงที่เป็นจุดเปลี่ยนของวัยรุ่นว่าเราจะเรียนหรือเราจะทำงานหรือเราจะเรียนสายไหนอะไรยังไงช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบมีหลายๆคำถามเข้ามาในหัวเยอะมากๆ แต่น้องเอเชียก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จับธุรกิจ indeem แล้วตอนเนี้ยแนวทางของน้องเอเชียค่อนข้างชัดเจนเพราะว่ามีรายได้ที่ตอนเนี้ยมัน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 เริ่มจะ กำลังอนาคตผมมองว่าน้องเอเชียเป็นคนที่สามารถสร้างรายได้ให้มันเสถียรอย่างที่บอกไว้ได้แน่นอนแต่ทีนี้เนี่ยผมขอถามหน่อยว่าเนื่องจากเราอายุสิบแปด เวลาเราทำงานกับทีมงานของเราเนี่ยมีหลายๆคนที่แบบอันนี้คือผมขอถามตรงๆเลยนะมีหลายๆคนที่แบบว่าเอ๊น้องเขายังเด็กอยู่เลยอ่ะ จะโอเคไหมถ้าทำงานด้วยจะโอเคไหมเรามีเคยมีปัญหาอะไรแบบนี้ไหม
ไม่ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเอเชียจะจะมีคุณแม่แล้วก็เอเชียที่สอน
อืม อืม
<coughs> สอนคู่กันนะคะแต่ว่าพี่ๆในทีมเนี่ยคือน่ารักมากๆค่ะ
ครับ
ทุกคนก็คือไม่ไม่ได้แบ่งแยกค่ะ
อืม
ว่าใครอายุเท่าไหร่
อืม
แต่คือเราเราสามารถปรึกษากันได้ทุกคนเลยค่ะ
อืมผมเชื่อว่าการที่การที่คนไม่ได้ตั้งคำถามหรือว่าเอาอายุมาเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวที่สร้างกำแพงในเรื่องของการทำงานเพราะว่าน้องเอเชียเองก็พิสูจน์ให้หลายๆคนเห็นว่าอายุมันเป็นแค่ตัวเลขจริงๆคนที่ตั้งใจอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่าอายุเท่าไหร่หรอกมันสามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆนะครับทีนี้เนี่ยสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่น้องเอเชียมาร่วมแชร์ผมอยากจะให้น้องเอเชียเนี่ยช่วยตอนนี้เนื่องจากมีคนดูเราอยู่ค่อนข้างเยอะเราก็ไม่รู้ว่ามีผู้ใหญ่เด็กหรือวัยรุ่นอะไรดูอยู่หรือเปล่าอยากจะให้น้องเอเชียเป็นหนึ่งคนที่เป็นตัวแทนของวัยรุ่นในธุรกิจindeem ละกันอยากจะให้เชิญชวนพี่ๆนะครับรวมไปถึงคนวัยเดียวกันนะครับว่าทำไมเราถึงต้องมาทำindeemอยากจะให้บอก
ค่ะ
อสิ่งที่เราได้รับจากการทำindeemนิดนึงครับ
ค่ะ เอเชียคิดว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
อืม
เศรษฐแบบโควิดยุคโควิดอย่างนี้
ครับ
พี่ๆหลายคนก็อาจจะเห็นแล้วว่าหลายๆอาชีพได้ตกงานนะคะหรือว่าค้าขายอย่างนี้ก็บางคนก็ไปไม่รอดนะคะ เอเชียจึงมองว่าแต่แต่เอเชียกลับมองว่าindeemเนี่ยเป็นงานที่ยอดพุ่งมากๆในช่วงเศรษฐกิจโควิด แล้วพี่ๆหลายๆคนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาทำindeemในตอนโควิดเนี่ยบางคนได้รับเป็นหมื่น บางคนได้รับเป็นแสนก็คือยอดพุ่งมากๆเอเชียก็เลยมองว่าindeemเนี่ยไม่ว่าจะสถานสถานการณ์ไหนก็สามารถทำได้นะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยสามารถทำได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะคะ
อืม
และเอเชียคิดว่าต่อไปเนี่ยเครือข่ายจะเป็นงานที่ฮิตมากๆ และ
อืม
เด็กยุคใหม่ๆ ก็น่าจะมาทำกันเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบ passive income ได้นะคะแล้วก็เอเชียคิดว่าที่บริษัทindeemเนี่ยเป็นการลงทุนน้อย
อืม
แต่ว่าเรากลับได้ผลกำไรที่มาก แล้วก็เราลงทุนแค่ครั้งเดียว เราเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะคะ
อืม
ไม่ว่าเราจะอาชีพอะไร หรือว่าวุฒิการศึกษา
ครับ อืม
เท่าไหร่เราก็สามารถทำได้นะคะขอแค่เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะค่ะ
อืม
และใครที่ยังลังเลอยู่นะคะ ว่าแบบเออพี่ไม่มีประสบการณ์พี่ไม่กล้าที่จะทำแบบ
ครับ อืม
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ เอเชียเป็นเคสตัวอย่างให้พี่ๆเลยได้เลยนะคะ ว่าเอเชียเนี่ยเพิ่งอายุสิบแปดปีนะคะ
อืม
ไม่มีประสบการณ์เลยนะคะ ก็คือไม่รู้เลยว่างานเครือข่ายคืออะไรด้วยซ้ำไม่รู้ Network Marketing ไม่รู้อะไรเลยนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยมีโค้ชมีคนที่คอยสอนคอยติดเครื่องมือให้กับเรานะคะ
ครับ
เอเชียก็ อยากฝากถึงพี่ๆสมาชิกที่เข้ามาว่า เอเชียดีใจที่พี่ๆเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ
อืม
เพราะว่าเอเชียเนี่ยชอบคำคำนี้ของคุณแม่ที่สอนมากว่า
ครับ
ใครไม่ให้โอกาสเรานะคะไม่เสียใจเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเราเข้ามาแล้วเราต้องไปให้สุดค่ะ
อืม ครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเป็นว่าที่อายุน้อยร้อยล้านของเรานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าจริงๆสิ่งที่น้องเอเชียบอกเนี่ยมันคือการเปิดโอกาสนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจindeemหรือธุรกิจใดๆก็ตามในเรื่องของความสำเร็จนะครับมันอยู่มันเริ่มต้นที่โอกาสเสมอถ้าเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับหลังจากนั้นเรามาตั้งใจนะครับมาอดทนมาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการทำธุรกิจวันหนึ่งนะครับผลจากความตั้งใจของเราเนี่ยมันก็จะแสดงให้เราเห็นเองว่าเราสามารถสำเร็จได้ไม่ว่าจะในธุรกิจใดก็ตามนะครับแล้วก็น้องเอเชียก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับในเรื่องของการที่อายุน้อยหรือว่าเพศการศึกษาหรือวุฒิภาวะอะไรต่างๆก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดเลยในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเอเชียมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมแบ่งปันให้กับพี่ๆที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับมีอะไรฝากถึงทีมงานของน้องเอเชียไหมฮะหรือว่าเพื่อนๆของเราที่อาจจะดูไลฟ์นี้อยู่อยากจะเชิญชวนมาร่วมทีมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันไหมฮะ
ค่ะ ค่ะเอเชียอยากฝากบอกพี่ๆนะคะว่า สู้ๆนะคะเราจะอยากฝากบอกพี่ๆในทีมหรือว่าพี่ๆสมาชิกที่สมัครเข้ามาว่าสู้ๆนะคะเราจะสำเร็จไปด้วยกันค่ะแล้วไม่มีความพยายามใดที่ไม่ช้า